เรียนท่าน ประธานในพิธี ท่านดร.พงศักดิ์ ตั้งวณิยพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กระผมนายสุรัตน์ มีสกุลทิพยานนท์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา ประชาชนต้านยาเสพติด ของตำบลจระเข้ ครั้งที่ 12 ประจำปี 2558 รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา ประชาชนต้านยาเสพติด ตำบลจระเข้ ในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ จัดให้มีการแข่งขันกีฬาประชาชน ต้านยาเสพติดตำบลจระเข้ครั้งที่ 12 ประจำปี 2558 ขึ้น ระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 4 เมษายน 2558 โอกาสนี้กระผมนายสุรัตน์ มีสกุลทิพยานนท์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาประชาชนต้านยาเสพติด ใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการแข่งขันและให้โอวาทกับนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาประชาชนต้านยาเสพติดตำบลจระเข้ ครั้งที่ 12 ประจำปี 2558 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เมื่อนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกีฬาประชาชนต้านยาเสพติดครั้งที่ 12 ประจำปีพุทธศักราช 2558 ขององค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้นะครับได้มาเห็นความร่วมมือได้มาเห็นความร่วมใจได้มาเห็นความสามัคคีได้มาเห็นขบวนพาเหรดที่สวยงามทุกๆหมู่บ้าน นะครับก็รู้สึกชื่นชมยินดีนั่นแสดงให้เห็นว่าพี่น้องชาวตำบลจระเข้มีความรักความสามัคคีกันนะครับก็อยากกราบเรียนว่านะครับเรื่องกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะอย่างแม้กระทั่งรัฐบาลก็ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติว่า ให้กีฬาเนี่ย มีความสำคัญเพราะว่ากีฬาสร้างความสามัคคีสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติกีฬาจะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งที่จะให้ลูกหลานของเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกีฬาประชาชนต้านยาเสพติดครั้งที่2ประจำปี 2558 โดยองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
กับท่าน